ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหนึ่งเกมมิ่งกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้เราก็ มาเจอกันในเกม Palworld ซึ่งจะเป็นเกมไหนไม่ได้ที่ จะดังในขณะนี้นอกจากเกมนี้นะครับผมสำหรับ Palworld ตอนนี้ขึ้นเป็นเกมอันดับหนึ่งใน Steam แล้วนะครับผมที่มี ผู้เล่นแบบว่าออนไลน์เยอะมาก ถ้าเกิดว่านับ แบบว่า 7 วันล่าสุดคือพุ่งมาเยอะมากส่วน ถ้านับใน 24 ชั่วโมงตอนนี้นะครับ นับที่ตอนนี้ที่ผมอัดคลิปก็คือขึ้นเป็นอันดับ 2 แล้วผมยอดเล่นตอนนี้ 700,000 กว่า เป็นรองแค่ Counter Strike 2 ที่ 800,000 กว่า ส่วน Dota 2 หรือว่า Dota 2 ก็ ตกไปเป็นอันดับ 3 อยู่ที่ 600,000 กว่าครับผม ตอนนี้คือโหดสุดๆครับผมเกมนี้ เราก็ทั้งที่เป็นเกมที่ กำลังอยู่ในช่วงพัฒนา คือเวอร์ชันดูเวอร์ชันขวาล่างอยู่ที่ 0.1.2.0 อยู่นั่นเองนะครับผม มาก็ไม่พูดเยอะ เดี๋ยวคลิปวันนี้เราจะมาดูเรื่องของ 5 ข้อที่ คุณควรจะรู้เกี่ยวกับ Palworld นั่นเอง ที่ถ้าคุณรู้แล้วก็มันจะทำให้ชีวิตคุณน่ะ ง่ายขึ้นครับผมมาเรามาเริ่มกันเลยครับผมกลับมาที่ หัวข้อคลิปก็มาดูที่ข้อ 1 กันก่อนเลย ข้อ 1 เราจะว่ากันเรื่องของการตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์เนาะเพราะว่าหลังจากที่คุณเข้ามาเนี่ย เราต้องกด start game หรือว่า join multiplayer สำหรับคนที่มาเล่นใหม่หรือว่าไม่ค่อยถนัดเกมแนวนี้หรือว่าอะไรเงี้ยก็แนะนำให้ start เกมครับผม แล้วก็ สร้างเซิร์ฟเวอร์เวลาสร้างเซิร์ฟเวอร์เนี่ย มันสามารถ setting ได้ครับผม นี่เนาะคุณก็กดที่ custom setting มันอยู่ที่คุณนะว่าคุณจะเลือกแบบไหน แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็เลือกแบบธรรมดา ธรรมดาก่อนแล้วก็อาจจะ custom หรือว่าแล้วแต่ว่าความสามารถของคุณแล้วกัน แต่ถ้าให้ผมแนะนำ เอาแบบเล่นง่ายๆ ฟาร์มง่ายๆเนาะคุณปรับ night time speed ให้ลดลงครับผมก็คือเป็นช่วงเวลากลางคืนมันก็ใช้เวลาน้อยลงหน่อย แล้วก็ EXP rate แล้วแต่เลยครับผม อย่างตัวเซิร์ฟผมที่ผมเล่นผมกดคูณ 10 เลยนะ นี่เต็มคูณ 20 ผมกดคูณ 10 เลย <laughs> มันจะได้ไม่ดูดเวลาชีวิต ขนาดผมทำขนาดนี้มันยังดูดเวลาชีวิตเลยครับผมเล่นทั้งวันทั้งคืนนะครับผมตัว Pal Capture Rate นี่ก็ สามารถคูณ 2 ได้ <laughs> เนี่ยก็คูณ 2 ไปเลยครับผมเต็ม max ละแล้วก็Pal Appearance Rate นี่ก็คูณ 3 ครับผมไป แล้วก็อีกอันที่ ผมไปปรับก็คือ maximum number of drop item ก็เป็น 5,000 ส่วน gathering item คูณ 3 ครับผม แล้วก็ gathering object HP คูณ 3 ก็คือพวกแร่พวกอะไรเนี่ย มันเวลาเราตีเราจะได้เยอะขึ้น แล้วก็มันจะขุดได้เยอะขึ้น มันจะก่อนที่มันจะแตกหายไปเนาะ แล้วก็ drop item ครับผมคูณ 3 ไปดีครับผม <laughs> แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญ สิ่งหนึ่งที่สำคัญคืออะไร คือตัวนี้ครับผม ที่ Death Penalty นะครับผมก็คือ เวลาตายเนี่ยคุณจะอยากได้แบบไหน แบบง่ายสุดก็คือไม่ drop item นะครับผมต่อมาก็คือ drop item ทั้งหมดยกเว้นอุปกรณ์สวมใส่ แล้วก็ drop item ทั้งหมด หรือว่า drop item แล้วก็ พวก Pal ที่คุณจับอยู่ในทีมด้วยนะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่คุณ แต่ผมแนะนำถ้าเล่นใหม่ก็ไม่ drop ดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเอาธรรมดาก็คือ drop item แต่ว่าพวกอุปกรณ์สวมใส่เนี่ยจะไม่ drop แต่คุณน่ะสามารถเดินไปเก็บศพคุณได้ครับผมไม่ต้องกลัวนะ แต่ผมขี้เกียจนั่นแหละ แล้วก็อันสุดท้ายครับผม Max for Working at Base นะก็ใส่ Max เต็ม20ไปเลย Default น่าจะ10มั้งจำไม่ได้10หรือว่า15นี่แหละก็ เนี่ยแต่มันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดไม่ใช่ว่าคุณเล่นไปแล้วคุณ มาดูแล้วคุณแบบว่าจะกลับมาแก้จะมาสร้างเล่นใหม่ไปเลยอะไรเงี้ยคุณแก้ได้ครับผมนี่ กด ที่เซิร์ฟของคุณแล้วกด change ได้เลยเนาะ ก็ อันนี้ก็คือข้อ1นะครับผม ต่อไปข้อ2ครับผมข้อ2ก็คือหลังจากเริ่มเกมเนี่ย มันจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของที่คุณ ขอนอนก่อน เรื่องของที่คุณตั้งค่าการตายเมื่อกี้เนาะ ถ้าคุณตั้งค่าการตายแบบว่า ตั้งค่าการตายแบบว่าไม่ drop อะไรเลย คุณตั้งแบบไม่ drop อะไรเลย ก็มันจะทำให้คุณสามารถ warp ไปทางจุดต่างๆได้ครับผมนี่เห็นนี่ไหม เห็นนี่ไหม สมมติว่า คุณเกิดมาจุดหนึ่งนะจุดแรกคุณจะน่าจะเกิดตรงนี้ แล้วคุณเลือกจุดแรกคุณจะเกิดตรงนี้เดี๋ยวไปดูกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ fast travel คุณจะเกิดมาตรงนี้ นี่ใช่ไหมคุณออกมาตรงนี้ปึ้งคุณจะเกิดมาแล้วคนส่วนใหญ่คุณก็จะไปสร้างฐานกันตรงนั้น แต่ผมจะบอกให้รู้ว่าคุณสามารถไปสร้างที่อื่นได้นะครับผม แบบว่า สมมติคุณเกิดมาคุณก็วิ่งไปตายเลย วิ่ง คุณไม่มี item อยู่แล้วไม่ต้องกังวลอยู่แล้วคุณก็วิ่งไปตายพอคุณตายปุ๊บ เฮ้ยคุณไม่ต้องไปตายนี่คุณกดนี่ respawn เลยครับผม ผมไม่เสียอะไรละ คุณก็กด respawn เนาะ เวลาคุณกด respawn หรือว่าคุณตายเนี่ยปึ้งมันจะเลือกให้คุณคุณจะสามารถเลือกได้ครับผม ว่าคุณจะไปเกิดตรงจุดไหน แต่ว่ามันก็ต้องระวังเพราะว่าไอ้จุดเนี้ยไอ้จุด default จุดแรกเนี่ยมันใกล้จุด warp มันใกล้จุด warp ซึ่งถ้าคุณไปเกิดจุดอื่นคุณก็อาจจะต้องเดินหน่อยถึงจะถึงจุด warp นะครับผมนะ แต่ที่ผมจะบอกก็คือสมมุติว่าคุณตั้งเวลาตายแล้วมันไม่ drop item แบบผมเนาะ ผมสร้างฐานไว้ตรงนี้ ผมสร้างฐานไว้ตรงนี้เนี่ยผมเกิดตรงเนี้ย แล้วผมก็เดินมาสร้างฐานตรงเนี้ยทีเนี้ย เวลาผมตายผมขี้เกียจเดินไปสำรวจปุ๊บผมก็มาเกิดตรงนี้เลยเพราะยังไงอ่ะเดี๋ยวผมถ้าผมหาจุดวาร์ปเจอหรือว่าผมตายผมก็สามารถวาร์ปกลับฐานได้อยู่ดีอะไรประมาณนี้นะครับผม การวาร์ปกลับฐานคืออะไรการวาร์ปกลับฐานก็คือ การวาร์ปมาที่ Pal block เนาะ มันจะน่าจะเป็น quest แรกของคุณนั่นแหละก็คือการที่เราต้องสร้าง Pal block Pal block คืออะไร Pal block ก็คือตัวนี้ครับผม Pal block มันคือหัวใจสำคัญของฐานของคุณเหมือนมันเป็นธงอะครับผมเหมือนมันเป็นธงที่ประกาศว่าโซนตรงเนี้ยมันคือฐานของเรานะ Pal block จะสามารถสร้างได้แค่1อันเท่านั้นนะครับผม1อันต่อ1ฐานซึ่งมันก็จะมีฐานเดียวมันคือสัญลักษณ์ของเรานั่นแหละ นี่คือข้อสำคัญของตรงนี้Pal block ต่อไปครับผมข้อ3เกี่ยวกับเรามาดูเกี่ยวกับตัวละครของเราดีกว่า สิ่งที่คุณต้องรู้ของตัวละครของเราก็คือตัวละครของคุณเนี่ยมันจะสามารถปีนเขาได้นะครับผม นี่สามารถปีนเขาแบบนี้ได้เลย ปึ๊บเนี่ยมันสามารถปีนเขาได้ สามารถปีนต้นไม้ได้นะครับผมเลย ต้นไม้ต้น ต้นไหนวะ นี่ เนี่ย ต้นไหนวะผมปีนเนี่ย มันมีอ่ะมันปีนได้ ต้นนี้ได้ไหมต้นมะพร้าวได้ไหมเนี่ยเห็นไหมมันสามารถปีนต้นไม้ได้นะครับผม ปีนเขาได้ปีนต้นไม้ได้สามารถล่อนได้แต่คุณจะต้องปลดล็อกเทคโนโลยี ตัวนี้ก่อน พาราชูทนี่นะครับผม ปลดล็อกปุ๊บคุณก็ไป craft พอ craft เสร็จมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ แล้วเวลาคุณกระโดด คุณก็กด space ไปอีกรอบมันก็จะร่อนนี่เห็นไหม การร่อนก็ขึ้นอยู่กับ stamina ของคุณที่คุณต้องใช้ เนี่ย มีความร้อนมีความหนาวเวลาหนาวทำยังไงคุณก็ คือคนเกิดมาตอนแรกจะประสบปัญหาเวลากลางคืนแล้วไม่ได้อยู่ข้างกองไฟมันจะหนาวเนาะก็ไม่มีอะไรคุณก็แค่ craft เสื้อผ้ามาใส่ครับผมมันก็ไม่หนาวละ ส่วนเวลาร้อนเวลาอะไรคุณก็ไป craft เสื้อผ้ามาใส่แต่คุณจะยังไม่เจอร้อนครับผมน่าจะเจอช่วงหลังๆนะเพราะผมก็ยังไม่เจอโซนที่มันแบบ ร้อนแล้วมันมีปัญหานะ ลายชุด ร้อนหนาวแล้วก็อย่าลืมอัพ stat คำแนะนำ stat สิ่งที่สำคัญเลยคือน้ำหนักครับผมเพราะว่า นอกนั้นอ่ะผมยังมองว่ามันยังไม่สำคัญนะสิ่งที่เราใช้จะมีแค่น้ำหนักกับ stamina เพราะว่าการต่อสู้อะไรพวกนี้ เราจับพวกนั้นมันมาสู้ครับผมตัวนั้นมันเก่งกว่าเราเยอะนะ มันระเบิดภูเขาเผากระท่อมอ่ะผมบอกเลยนะ ผมทำให้ดูแล้วกัน <laughs> นี่ขอแค่เราเปิดเราต้องเปิดครับผมมันถึงจะเริ่มสู้เนาะ นี่ครับผม bye bye นู่นมันจัดไปถึงนู่นผมบอกแล้วมันระเบิดภูเขาเผากระท่อมเนี่ยดูนะ ดูดิ แต่ก็คือ สิ่งต้องรู้คือเราต้องเปิดก่อนนะครับผมมันถึงจะตี ถ้าเราไม่เปิดมันก็ยังไม่ตีนะเราขอแค่ ยิงธนูไปดอกนึงแค่นั้นแหละมันจัดการเกลี้ยง โอ้ยใจเย็นดิ นี่ ต่อไปก็เรามาดูข้อ4กันครับผมข้อ4เนี่ยเรามาดูเกี่ยวกับ ตัวพาวนั่นเองหรือที่เราเรียกว่า pokemon นั่นแหละ เพราะมันคือเกมก๊อป pokemon นะผม พาวคืออะไรพาวก็คือไอสัตว์พวกนี้เนี่ยน่ารักน่ารักพวกนี้เนาะมีอยู่ตอนนี้ patch อยู่ที่เวอร์ชันที่ 0.1.2.0 เนาะมีอยู่111ตัวครับผมนี่เข้าแถวกันแพ้เลยเชียว <laughs> มีจะทำอะไรกู คือเราอะสามารถจับมาเป็นพวกได้ครับผมอยู่ในปาร์ตี้เนาะโดยจะเอาไปได้1 2 3 4 5ตัวใช่ไหมวะ4หรือ5วะ ผมจำไม่ได้ แล้วก็เราจับมันทำไมเราก็จะจับมันมาช่วยสู้ครับผมส่วนที่เราไม่ได้เอาออกไปสู้เนี่ย นี่นะ นี่เนาะ ส่วนที่เราไม่ได้เอาออกไปสู้อ่ะคือ เราก็จะเอามาเก็บไว้ที่บ้านเก็บไว้ที่ไหนก็เก็บไว้ที่ Pal Box นั่นแหละครับผมมันคือหัวใจสำคัญของเรา แต่ที่ ไอ้นั่นยังไม่กลับมาเลยที่เราบอกว่าเอาไปได้4กี่ตัวเนี่ยตกลง4หรือ5ตัววะผมไม่แน่ใจว่า4ตัวที่เราไปได้4ตัวเนี่ยเราจะมาใช้ได้แค่ทีละตัวนะครับผม นี่นะ ปึ๊บ นี่ ก็มาใช้ได้ทีตัวจะสลับก็กดเลข1เลข3ก็สลับไป ปึ๊บ ส่วนที่เหลือเราก็มาเก็บที่ Pal Box เดินมาที่ Pal Box นะครับผมแล้วกด F แล้วก็มาล่างมาใส่ข้างบนข้างล่างข้างบนคืออะไรข้างล่างคืออะไรข้างบนคือ ช่องเก็บเนาะเก็บได้เยอะแยะไปหมดแล้วแหละ ส่วนข้างล่างคือ ตัวพาวที่เราสามารถเอาออกมาช่วยงานที่ฐานได้มันจะอยู่ที่เลเวลของฐานนะครับผม คือถ้าฐานสร้างมาใหม่เลเวล1ก็สามารถใส่ได้แค่1ตัวอย่างเงี้ยแล้วอัปเกรดฐานเนี่ยอัปเกรดยังไงก็เดิน ไข่พวกนี้เข้ามาได้ยังไงเนี่ย อ้าว ตายตายดูนี่ <laughs> มันเข้ามาในฐาน ก็เดินมาที่ Pal Box ครับผมแล้วก็กด V จะเป็น base upgrade base upgrade นั่นแหละกด V ปึ้งมันจะบอกเงื่อนไขว่าคุณต้องทำซื้อสร้างอะไรก่อนแล้วคุณสามารถอัปเกรดได้อัปเกรดแล้วคุณจะได้อะไร ตอนนี้ผมฐานผมเลเวล9เนาะ เนี่ยถ้าเดี๋ยวผมทำการสร้างcooler box ก็คือไอ้กล่องเก็บอาหารที่มีความเย็น กับ สปา workbench ก็คือ ไอตัวที่สร้าง ลูกบอล ผมก็สามารถอัพเป็นเลเวล10ได้พออัพได้ผมก็สามารถใส่ได้10ตัวแล้วก็ ผมสามารถ สร้างฐานอื่นได้ ผมสามารถสร้างฐาน max number of base ผมเพิ่งรู้เนี่ย แปลว่าถ้าผมเลเวล10ผมจะสามารถสร้าง Pal Block ได้อีกอันนั่นเองเนี่ยสร้างตัวนี้ได้อีกอันผมก็สามารถย้ายไปได้แหละ เพราะตัวนี้มันที่เป็นที่เริ่มต้นของเราเนาะ ต่อไปสิ่งที่ต้องรู้อย่างก็คือไอสัตว์ Pal เนี่ย <laughs> ไอสัตว์ Pal ไอสัตว์ Pal เนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันไปหมดนะผมมันแตกต่างกันนะ แตกต่างกันยังไงคุณดูมันมีเพศครับผม งั้นเรามาดูที่ ตัวไหน นี่ สปาคิด สปาคิดคุณเห็นไหมว่ามันมีเพศเมียกับเพศผู้ แต่มันไม่ได้จบแค่เพศเมียกับเพศผู้แล้วครับผมเพราะว่า มันมี skill ด้วย skill passive skill ครับผมนี่คือสิ่งที่แบบว่าเราจะต้องรู้นะมันไม่ใช่ว่า คุณไปเจอสปาคิดนะ แล้วคุณจับมาหนึ่งตัวก็จบไปแล้วอะไรเงี้ยคือเห็นไหมว่าตัวเนี้ยมันมี skill passive skill ข้างล่าง ปึ้งนี่เห็นไหม passive skill Defense -10นี่เป็นตัวลบสีแดงก็คือมัน ไม่ดีนะถ้าเป็นสีเหลืองก็คือดี อันนี้ก็คือ พอใช้ธรรมดา แล้วก็มีตัวนี้ attack บวก 20% แล้วก็ work slave ครับ work slave ความเร็วในการทำงาน 30% แต่ว่า attack ลบ 30% ถามว่าดีไหม มันก็ไม่ได้ดีอะไรเพราะว่าถ้าเดี๋ยวเราจับเราอาจจะได้ตัวที่ดีกว่านี้แต่มาดูตัวนี้ครับผม เทียบกับตัวเมื่อกี้ มี skill เดียวCertify drop 10% faster ก็คือ ความแบบว่าพึงพอใจของมันอะ จะลดลงเร็วแปลว่าเดี๋ยวมันอาจจะเครียดเร็วอะไรอย่างนี้ครับผม ซึ่งเนี่ยสมมุติเราจับได้ตัวดีๆเด็ดๆมาเลยเนี่ยอย่างเนี้ย อ่ะ เท่ไหมโคตรเท่โคตรหล่อผมบอกเลย แต่ดันได้ skill ไม่ดีมาครับผม Attack ลบ 20% ก็คือมันไม่ดีเนี่ย ทำให้เราจะ ต้องคอยล่าหาเรื่อยๆว่าเราจะได้ตัวดีกว่าเดิมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่ว่าเราจับครั้งเดียวแล้วจบ แล้วสิ่งที่ต้องรู้อย่างก็คือ สัตว์แต่ละตัว มี ความสามารถในการทำงานที่ต่างกันอย่างตัว ผมให้ดูตัวไฟ ตัวไฟเนี่ยเห็นไหมทำอะไรไม่ได้เลยนะนอกจากการจุดไฟเนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากจุดไฟคือ แต่ถามว่าสำคัญไหมสำคัญเพราะว่าเราจะต้องใช้ในการหลอมแร่ ตัวนี้หลอมแร่ทำอาหารครับผม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ไว้ในฐานเราก็ต้องมีตัวไฟใส่ไว้ในฐาน ส่วนตัวนี้โอ้โหอเนกประสงค์ครับผมสามารถปลูกต้นไม้ได้ ทำงานก่อสร้างได้สามารถตัดต้นไม้ได้ สามารถปรุงยาได้ สามารถเก็บเกี่ยวได้ มาดูตัวนี้ครับผมเป็นงานเกี่ยวกับพวกไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้สามารถทำได้ตัวเดียวนะ เห็นไหมเพราะตัวอื่นไม่มีเลย สามารถขนส่งของได้ขนส่งของคืออะไรก็คือ เวลาเขาไอ้สมมติตัวนู้นตัดไม้กองไว้ไอ้นี่ก็ไปเอาไม้มาใส่กล่องให้เราครับผมอัตโนมัติเนาะ นี่ตัวนี้ครับผมตัวเด็ดตัวลิงผมว่ามันดีมากเลยนะ มันตัดต้นไม้ได้เก็บได้สร้างได้ส่งได้ปลูกนี่ได้อเนกประสงค์ครับผมตัวนี้แล้วก็กินข้าวแค่2ตัวนี้คือการกินนะถ้าตัวเก่งๆอ่ะมันจะกินเยอะครับผมมันแดกเยอะ แล้วมันจะเปลือง นี่ ดูเห็นไหม มันเก่งจริง แต่ประโยชน์อย่างอื่นนะไม่มีครับผมเนี่ย ประโยชน์อย่างอื่นไม่มีอ่ะแล้วกินแดกเยอะครับผมแดกเปลืองเนี่ยแต่เราก็ต้องใช้มันเพราะว่าเราจะไปสู้มงสู้บอสสู้อะไรอีกตัวที่ผมใช้คือตัวนี้ แต่ตัวนี้มีขุดแร่เลเวล2ครับผมเก็บเกี่ยวเลเวล2แล้วก็ขนส่งเลเวล2นะ แต่ก็กินเยอะแต่ผมใช้ตัวนี้สู้แบบว่า สู้ได้เกือบทุกตัวเลย สู้ได้ทั้งฝูง แต่ว่าตัวนกเนี่ยมันจะมี skill หมูนั่นแหละ แล้วก็ มีอะไรอีกอะ การ อันเนี้ยคือ เนี่ยคุณก็มาดูว่าตัวที่คุณจับมามี skill อะไรนะเหมาะไหมที่จะเอาเข้ามาในฐานของเราเข้ามาในฐานคือเอามาไว้ตรงนี้นะผมมันก็จะทำงานของเราไปอย่างนี้ แต่มันจะทำงานเฉพาะแค่ ในขอบเขตนะผมขอบเขตที่ไหนครับเห็นไหมเห็นเส้นเพาะเส้นแบ่งนี้ไหมเนี่ย นี่คือตรงนี้อยู่ในฐานเราถ้าออกไป คุณทะลึ่งมาสร้างโรงตัดไม้ตรงนี้มันก็ไม่มาตัดให้นะผมมันอยู่นอกขอบเขตนอกขอบเขตของฐานเรานะครับผมนะ แล้วก็เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการกินอาหารกินอาหารคุณก็แค่ ทำงานค้าอาหารแล้วอาหารยัดใส่ตัวนี้ไว้เนาะเนี่ย ถาดบุฟเฟ่ต์ของมันเนี่ยเดี๋ยวเขาหิวเขาก็มากินเองน้องๆเขาจะมากินเองนะครับผม ส่วนกล่องก็สร้างไว้เขาเอามาใส่เอง เขามาใส่เอง แต่งานบางงานก็ต้อง เลือกให้เขาอย่างเตาหลอมเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรเราก็ต้องใส่เลือกไว้ว่าเราจะเผาเหล็กแร่นี้นะเราจะเผาถ่านหินตรงนี้นะอะไรเงี้ย พอเลือกปุ๊บเดี๋ยวเขาก็มาไอ้ตัวนี้ก็จะมาเผาละอะไรเงี้ยดูนะ มาอะไรไหม รู้หน้าที่ เห็นไหมล่ะ แล้วก็ key item ต่อไปเป็นเรื่องของ key item ครับผม key item คืออะไร key item ก็คือตรงนี้ครับผม key item มันคือไอเทมของสัตว์นั้นๆ อย่างเช่น นก ผมมีนกถ้าผมสร้าง key item ของเอ้ยนี่มันไม่ใช่นกเด้ นกอยู่ไหนนี่ ผมสร้างไอ้ key item ของเขามา key item คือNight Wing Saddle ครับผมก็คือ อานสำหรับขี่นั่นเองอ่ะผมก็ขี่ได้เลยเห็นไหมนี่คือการ สร้าง key item มาคือมันจะอัพความสามารถของสัตว์เราได้เยอะขึ้นครับผมอย่างหมูป่าถ้าผมสร้าง saddle ของเขามาผมก็สามารถขี่หมูป่าได้สามารถใช้ skill ได้สามารถอะไรได้ item ดูตรงไหนคุณจะต้องจับสัตว์มาก่อนครับผมแล้วดูที่เทคโนโลยีเนาะ คือคุณจะต้องปลดล็อกนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็ใช้ได้เลยนี่ เห็นไหมอัปปาก้าผมไม่ได้ปลดถ้าผมปลดอัปปาก้าตัวนี้ ผมใช้แต้มเทคโนโลยี1ปลดอัปปาก้าตัวนี้ผมจะสามารถขี่อัปปาก้าได้ครับผม หมู ตัวนี้ นี่ลิงผมต้องดูลิง ลิงนี่ถ้าเกิดว่าผมปลด ไอ้ลิงแม่งถือปืนได้นะครับผมเห็นไหม Assault Rifle ครับผม ตัวนี้ Rocket Launcher ครับผม นี่คือคำว่า Key Item มันไม่ต้องสร้างเยอะนะผมสร้างแค่อันเดียวแล้วก็สามารถใช้ได้เลยนี่ ไม่ใช่สิ่งของที่ใช้แล้วหมดไปหรือว่าติดตัวอยู่กับตัวนั้นก็คือมันคือ Key Item ครับผม ตามตรงตัวเลยคือสามารถ สร้างเสร็จก็จบเลย ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับข้อ 4 เรื่องเกี่ยวกับตัว Pal หรือว่าสัตว์เลี้ยงหรือว่า pokemon ของเรานั่นแหละที่เราเรียกกันนะต่อไปข้อ 5 ครับผม ก็เป็นเรื่องของ ฐาน เนี่ย ฐานเรา มันจะมีอะไรฐานเราก็มี Pal Block ครับผมเริ่มต้นมาคุณต้องสร้าง Pal Block ก่อนเนาะ ลงมาสิลงไงเริ่มต้นมาคุณต้องสร้าง Pal Block ก่อนสิ่งสำคัญ คือผมลงไม่ได้ครับผม ต้องลงมาข้างล่างก่อนวะ ทำไงผมลงไม่ได้ <laughs> มาเริ่มต้นมาคุณสร้าง Pal Block สร้าง Pal Block เสร็จคุณสร้าง ตัวนี้ นี่เริ่มต้นมาสร้าง Pal Block เสร็จแล้วก็สร้าง อะไรวะ นี่primitive workbench นะครับผม ก็คือโต๊ะทำงานดึกดำบรรพ์ <laughs> ก็สร้างปุ๊บ สร้างมันเป็นสิ่งของที่เอาไว้คราฟของอะไรต่างๆมากมายก็แล้วแต่คุณว่าคุณจะไปต่อไงคุณจะสร้าง ขวานสร้าง pickaxe สร้างอะไรนะแต่สิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือสร้างพื้น1อันครับผม นี่สร้าง wood foundation 1อันตรงนี้ปึ้งเสร็จแล้วก็สร้างเตียง1อันเพราะว่าเตียงเนี่ย เตียงสำคัญนะผมเพราะว่า มันจะทำให้เราข้ามเวลากลางคืนได้ คืออย่างที่ตอนแรกข้อ1จำได้ไหมที่ผมบอกว่าไอ้เราเซตกลางคืนน้อยๆอ่ะมันก็นานอยู่ดีนะเพราะว่ามันมืดมันมองไม่เห็นแล้วมันน่ารำคาญนะก็สร้างเตียง1อันสร้างอันนี้แล้วก็สร้างกำแพง1อันแล้วจากนั้นก็สร้างwooden roof 1อันหลังคาแค่นี้ก็คุณก็สามารถนอนเพื่อเปลี่ยนเวลาได้ละนี่เย็นแล้วเหรอกดนอนแม่งเลย นี่ก็คือพื้นฐานตอนแรกเนาะต่อมาคุณก็ต้องดูว่า จริงๆอ่ะไอการอัปเกรดฐานเนี่ยมันจะค่อยๆกด V เนี่ยพึ่งมันจะค่อยๆสอนคุณไปเรื่อยๆด้วยการให้สร้างนู่นสร้างนี่เนาะ คือเดี๋ยวคุณนี่สร้างเป็นเองอย่างสัตว์เนี่ยคุณก็ต้องสร้างเตียงให้เขา นี่แต่มันจะอยู่ใน quest ครับผมถ้าคุณทำ quest นะ มันไม่ใช่ quest เป็น tutorial นั่นแหละสัตว์คุณต้องสร้างเตียงให้เขา hot spring ก็คือสร้าง บ่อน้ำพุร้อนให้เขาไว้คลายเครียดครับผมต่อไปก็อันนั้นคือฟาร์มเบอร์รี่เนาะทำให้คุณไม่ต้องไปคอยเก็บเบอร์รี่ คุณมีฟาร์มของคุณเอง ไอ สัตว์คุณก็ไม่ต้องไปคอยเก็บเบอร์รี่เวลาเบอร์รี่มันไม่ออกหรือว่าตรงนั้นไม่มีเบอร์รี่อะไรอย่างนี้ ต่อไปก็ repair ครับผม อ้าวคุณโยนบอลทิ้งทำไมเนี่ยหรือโต๊ะ repair เนาะ เอาไว้ซ่อมของเวลาซ่อมของแตกเนี่ย ดู นี่อย่างเช่น หมวกผมพลังลดไปเอากดซ่อมไป ปึ้งเรียบร้อย โต๊ะ repair ส่วนโต๊ะนี้คือโต๊ะที่เอาไว้ทำ key item นะครับผมแต่เดี๋ยวมันจะอยู่ในตรงสุดของก็คือ Pal Gear Workbench นะครับผมเอาไว้ทำ key item ของสัตว์ แล้วก็ ที่ ทำแล้วสบายอย่างก็คือ นี่ครับผมlogging site กับ โซนพิษ คือเหมืองหินกับ ฟาร์มต้นไม้ถามว่ามันจะทำงานยังไงมันจะทำงานก็ต่อเมื่อ คุณมีสัตว์ที่มี skill การตัดไม้หรือมี skill ขุดหินที่คุณเอาใส่เข้ามาใน Pal Block หมายถึงใส่ข้างล่างนะใส่ข้างล่างนะ ข้างบนนี้คือการเอาเก็บไว้นะผมข้างล่างคือการเอามาช่วยงานเนาะ ถ้าคุณเอาใส่มาปุ๊บเดี๋ยวมันก็เดินมาทำงานของมันเองมันขุดทั้งวันแล้วมันยังดีดแต่ตอนกลางคืนมันหลับครับผม นี่ แล้วก็มีอะไรอีกก็มีพวกเนี้ยของอเนกประสงค์ทั่วไปครับผมเนี่ย ซึ่งอย่างตัวเนี้ยไอ้เครื่องกังหันเนี่ยมันจะเอาของเอาหินมาทำ พาวเดียมได้นะผมแล้วก็เอาไม้มาทำไฟเบอร์ได้อย่างพาวเดียมเนี่ยเราจะมีปัญหาว่าเอ๊ะมันหายากกว่าหาอะไรเนี่ย ก็ไม่ได้ยากครับผมแล้วแค่เรามีเหมืองหินอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วที่ฟาร์มได้ตลอดเนาะเราก็ใช้นี่เลย เอาหินนั้นมาแปลงเป็นพาวเดียม เดี๋ยวมีใครจะมาทำให้ไหมนี่ จะต้องมีตัวที่รดน้ำมาทำนะครับผม ไหนเอ่ย เนี่ยเราทำอะไรไม่ได้นะเพราะเราไม่ได้มีน้ำครับผม อย่างตัวเนี้ยไฟเนี้ยเราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้มีไฟ เนี้ย นี่มันทำเสร็จละแต่ตัวนี้มันยังไม่มาเดี๋ยวเราดูว่าตัวไหนที่มี skill รดน้ำของเราบ้าง นู่นไอ้ช้างครับผมมี skill รดน้ำแต่มันหิวข้าวยืนอยู่บนนู้นน่ะผมคิดว่าอันเนี้ยผมคิดว่ามันติดนะ มันตกลงไปติด อุ้มมันเลย ผมคิดว่ามัน bug มันติดอ้าวดูซิว่ามัน ไปไงต่อ เดินไปเลยน่าเห็นไหมมันเดินไปรดน้ำแล้วเห็นไหม คือมันติดครับเพนกวินติดแก นี่คือข้อที่คุณจะต้องรู้ว่า คือผมก็ไม่รู้หรอกผมเพิ่งรู้นี่แหละนี่คือข้อที่คุณจะต้องรู้ว่า คุณควรจะสร้างฐานในที่เรียบๆไม่งั้นมันจะมายืนติดอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหม ยืนติดอย่างเงี้ยคือแล้วเราก็ดูไม่ออกนะเพนกวินคือหิวข้าวยืนติดอยู่อย่างงี้ครับผม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อ่ะ เนี่ยยืนติดอ่ะ กากเลยนะกากเลยนะ เดี๋ยวผมไปสร้างฐานใหม่ดีกว่าเดี๋ยวผมทำนี่จบผมไปสร้างฐานใหม่ดีกว่า เนี่ยมันติดอ่ะ เดี๋ยวเราทำนี้ดีกว่าเราเอามันออก แล้วก็ใส่ไป อ้าว ผมมาไปสลับกับอะไรอะตอนนี้ นี่ก็ออกมาใหม่ละนะรีบวิ่งไปกินข้าวเลยเพราะไปติดอยู่ตรงนู้นนานครับผม ผมก็ไม่รู้ผมก็เพิ่งเห็นเนี่ยแล้วว่ามันติดนะ ก็เนี่ยครับผมก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะสำหรับ5ข้อมีอะไรบ้างมีการตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์มีการเรื่องจุดเกิดเรื่องการจุดการสร้างฐานในช่วงเริ่มต้นนะครับผมแล้วก็ เรื่องเกี่ยวกับตัวละครของเราเรื่องเกี่ยวกับตัวพาวสัตว์ต่างๆ ทักษะต่างๆอะไรต่างๆเนาะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับฐานน่าจะมีแค่นี้ครับผม ก็อย่าลืมไปลองโหลดมาเล่นกันดูนะผมคือตอนนี้แบบว่า มันดังมากนะมันเป็นกระแสมากนะครับตอนนี้แต่ว่ามันไม่ใช่ว่า มันเป็นกระแสมันไฮป์ดังมาธรรมดาครับผมคือเล่นแล้วมันสนุกจริง คุณลองไปเล่นเถอะว่ามันจะเป็นไงคือมันสนุกจริง ยังไงก็ลองไปดูสำหรับใครไม่มีงบคุณก็ไปเช่า PC Game Pass ก็ได้ครับผม99 บาท29 บาทเนาะ ก็ จ่ายรายเดือนไป99 บาทแต่ถ้าคุณ พอมีงบคุณก็ซื้อใน Steam แค่500 กว่าบาทครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมก็ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ